อะจะฉันฟังภาษาจีนรู้เรื่องด้วยเหรอ
อืมคุยอังกฤษดิ
อ๋อ
<chuckles> คุยทำไมนี่ ถ้าเล่นดึกแบบดึกมากๆอาจจะมีพี่คนมาเล่นด้วยพี่แมน
โห
ไม่เต็มเลย
กะ กะไม่หลับไม่นอนเลยเหรอเนี่ย
เล่นถึงประมาณสักตี 3อ่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจ
ในการแปลดิ
ฮะ
มึงเก่งไม่ใช่เหรออังกฤษอ่ะ
เฮ้ยแอบฟังเหรอ
เกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้ว เราค่อยแปลทีหลังน้อง
มึงจบจากโรงเรียนอังกฤษเลยไม่ใช่เหรอโรงเรียนจีนเนี่ย
อยากแซบเล่มเดี๋ยวสมอแดะเอ้ยไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดน้อง
ถ้าเจอโทเทมไฟบอกหน่อยนะ
กูไม่รู้สักอย่าง ได้เลย
จะไปวาง จะไปวางโทเทมทับ
เฮ้ยเจอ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 
ไปไหน
เครื่องตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยรู้สึกเหมือนถูกมอง
มันปิดตามาปิดตา
แล้วอ่ะเนี่ยเขา ก็กลัวคนแบบนี้อ่ะ
Aren't the best
อะไรนะ
เรื่อยอ่ะเรื่อยอ่ะ ไอหมูอ่ะ
อ๋อ
หืม
โดเรมอนนะ
เออหมูมันอ่ะ หรืออยู่สบู่ตานกแก้ว
หมูอะไรล่ะเลยอ้วน
นั่นแหละ
เอ๊ะหรือว่าตัวเดียวกัน
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ หมูกับอ้วนก็ คล้ายๆกันนะ
โชว์สเต็ปไปไมจี
My G คือ My แก๊งใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้ยนี่อ๋อไม่ใช่โอ้นึกว่าโทเทมไฟ
ไหวชิว
ตรงไหนวะ
โทษไม่เอาโทษลงเลยไม่เจ็บ
เอ้ยเจอเจอเจอแล้ว เอ้ยเอ้ยมันใส่ผ้ากันเปื้อนสีเหลือง
ใช่เหรอ
เออมันไล่ใครอยู่ไม่รู้อะ วิ่งบนเลยอะ แล้วมันตาถั่วได้ไม่มันไม่เห็นมันไม่เห็น
อืมอ่านเลยวะ
ตา ตาตานี่เหมือนหมูเลยอะ
เป็นไงวะตาหมู
อุ้ยอุ้ยติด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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยของตกของตกของตกเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้า
เฮ้ยไอหมูนี้มันแซ่บแล่ม
เกินไปเป้าเกินไปเป้า
เอ้ยเตรียมโดเลยเอ้ยเอ้ยเตรียมโดเลยของตก
โหนี้ซ้ำแรมเหรอ โอ้โห
เฮ้ย โห
จะเปิดประตูอยู่แล้วเนี่ยไม่โดนไล่เลยอ่ะไม่โดนตีเลย
โอ้ ไม่โดนไล่เลยล่ะโอ้ยเชี่ยเอ้ย
เอ้าจบแล้วเมื่อกี้จบแล้ว บ๊ายบาย
เอา
เอ้า
โอ้
ซ่อมไว้ไปเป้า
ถามจริง ซ่อมโคตรไวอันนี้คือซ่อมไวหรือว่าอะไรเนี่ย
เออไม่รู้ก็ต้องเฉย
ก้มหน้าก้มตาซ่อมอย่างเดียวเลย
โดนแคมป์แน่เลยอ่ะ
ๆมันไม่โดนไล่เลยอ่ะ
เอาแล้ว แล้วช่วยดีไหมนะ
<laughs>
มีซ้ำแรมเหรอ
ช่วยดีไหมนะ
โอ้โหเดี๋ยวกันเดี๋ยวเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน
ไปดิ ไม่ไม่
อุ้ยอุ้ยเขาไม่เฝ้าเอ้ยเขาไม่เฝ้าเขาไม่เฝ้า
เฮ้ย โอ้นิสัยดีว่ะ
มีใครทำอะไรอยู่ข้างล่าง
ไม่เผาไม่เผา เราคนมารักกัน
เก็บแต้มให้มากที่สุด
ดูใกล้ด้วย
เฮ้ยกูมีบอลโล่
ไปดิ
ได้เลยได้เลย
แมวอ่ะอ๋อ ไม่ครับ
หมูน้องหมูอยู่ไหนจ๊ะ โหเขาไม่เฝ้าโหเขาไม่เฝ้า
ไม่เฝ้า
เฮ้ยเขาไม่เฝ้าจริง
เขาเดินวนเฉยๆเขาเดินวน
ไม่เฝ้าเลย
ใช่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 
มาแล้ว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 ไอ้กลัวเฮ้ยกลัว
เสร็จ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 จังหวะนี้แหละเสร็จ
อุ้ยอุ้ยเขาไปประตูมาเลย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 
กลัว กลัวกลัว
แล้วก็หนีหนีหนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลยไม่ห่วงไม่ห่วง
จานผมมีบอลโล่นะผมพูดเล่น
เชฟก็ไหวค่อยชิวอ่ะก็ตึงอ่ะ เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ย
เอ้า
ดอยหายไม่ทัน
บัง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 คานคาน
ได้
คานคานคาน
ไหวชิวไหวชิว
สวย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 ค่ะอ้าวไม่ได้ออกอะดิ แทงหลังไป
เฮ้ย
ไม่พึ่ง
พี่แมนสวัสดีครับ
พี่ว่างไหม
ได้มาเลยครับพี่แมน
สวัสดีครับพี่แมน
เอาพี่แมนเห็น
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แมนเข้าอีกเกมอ่ะ
อ๋อเข้าไปเขียนม็อดเฉย
หืม งั้นถ้าแบบไม่อยากหาห้องนั้นต้องแบบเล่นแบบตีสองตีหนึ่งกว่าๆตีสองตีสามเนี้ยหาห้องไวมาก ไม่ก็เล่นตอนกลางวันกลางวันแบบ ออกมาแล้วเข้าออกมาแล้วเข้าออกมาแล้วเข้าอย่างนี้เลย ไวมากกลางวัน จริงจริงจริงแบบ เล่นจนเหนื่อยอะเล่นกลางวันอะคือแบบ กดปุ๊บเจอปั๊บกดปุ๊บเจอปั๊บอย่างนี้เลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่อุ๊ยต้องไปเล่นจริงๆเนี่ยวันก่อน ไม่ใช่วันก่อนดิประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วไปเล่นกับพี่แมนมาเล่นตอนกลางวันนี่แหละประมาณเที่ยงประมาณบ่ายอะบ่ายถึง3 โมงครึ่ง เล่น3 วันอะ แรงขึ้น ไปแบบ ไปไกลอะไกลแบบไกลมากคือแบบมันแบบออกแล้วออกแล้วเข้าใหม่ออกแล้วเข้าใหม่อย่างเงี้ยเลยแบบโอ้โหเจอห้องไวมาก
โอ้
แต่ช่วงแบบ 4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยอันเนี้ยหาห้องยากกดคนเดียวนานมาก ครึ่งชั่วโมง
มากเลยใช่ไหม
เออเออนะ <chuckles> บูบี้เหรอบูบี้เหรอ <chuckles> บูบี้เหรอบูบี้เหรอ เขาชอบแบบส่งรูปมาอวดนู่นอวดนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแต่แบบเราไม่ได้อยากรู้ไงแต่ก็เออแต่คุยคุยก็สนุกดีวันก่อนนั่งเล่นเกมอยู่ประมาณ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งสี่สิบกว่านี่แหละเขาก็ทักมาบอกว่า morning แล้วเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยที่ไชน่าตี 2:40นะ <laughs> เนี่ยทักมาอย่างเงี้ย <laughs> นี่ก็เลยบอกไปว่าโอ้แบบสวัสดีจากไทยแลนด์เหมือนกันที่นี่ก็ตี
มอร์นิ่ง
1:40 <laughs> ตลกตลก เออ morning เฉยเลยแต่ดูแล้วน่าจะเป็นนักเรียนอะ
อืม
เพราะวันธรรมดาดึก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 ๆไปนอนเร็ว แต่วันแบบเสาร์
คนจีนที่เล่น Dead by นั่นเหรอ
อืมคนจีนที่เล่น Dead by เนี่ยเป็นเพื่อนกันใน Steam อยู่เนี่ยเขา add มา ไม่รู้ไปทำอะไรให้เขาเขาเลย add มา กลัวเหมือนกันตอนแรกเขา add มานึกว่าจะ add มาด่า แบบเอ๊ะเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่า แบบกลัวเล่นไม่ดีแล้วโดนด่าอย่างเงี้ยแบบ คนเล่นเกมนี้แบบมันชอบด่ากันอะไม่ชอบเพราะอะไร
ไม่ชอบเลย toxic เนี่ยพวก toxic ไม่ชอบเลย
อืมแบบว่าแบบถ้าในเกมจบมันก็จบอะเนาะแบบแต่ถ้าตามมาด่าแชทมาด่าอะไรก็แบบก็เกินอะนี่ว่า
ใช่ใช่ไม่ไหวอะ
คือมันเป็นเกมอะเนาะ
ใช่แล้วเอาคนอย่างเงี้ยไม่ไหว
อืม
เกมอะไรครับ
ฮัลโหลน้อง
เห็นเขา
ฮัลโหลน้อง เออ
เออ
เอ้ยจอซาร่าหน่อยหน่อยดิ
เห็น
เวอร์ชันสโนเบลอะ
อืม
เกมอะไรนะ
<coughs> เจ็บคอนิดนึงนะอย่างเงี้ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
ไปร้องเพลงฟังหน่อยดิ จอซาร่า
เห็นในกลุ่ม เดดบายที่เขาแซวกัน
เอ้ย มึงเห็นกูเป็นสโนเบลอ่ะ
เออสโนเบลว่าแบบสโนเบลอะ <coughs>
เอ้ย
ขอนิดหน่อยอะ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
อุ้ยอุ้ยเนิร์ดเนิร์ดสามบิงเนิร์ดสามบิง
เฮ้ย สามบิงเลยทีเดียว
น้องปอนปะเนี่ย
ไหวชิวแล้วอ่ะ
โอ้ยเนิร์ดสามบิงจะบ้าตายฮัลโหล
เฮ้ย
เจอใครอ่ะ
คืออะไรนะ
นี่ไง
นี่ไงสามบิงไปดิ
ดูดาบก่อนว่าใครเออใช้ถ้าใช้มีดเหมือนคนรู้จักก็รู้เลยว่าใครแต่นี่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักนะไม่รู้จักนะ
ไม่รู้ด้วยหรอก
เฮ้ยเอ้า ช่วยได้ไหมเนี่ยจานช่วยได้ไหมครับ
โอ้โห
มีคนอ่ะไม่มีแล้ว
เฮป
อ่ะมี
และซ่อมตรงนี้เลย
ไหวชิวไหวชิว
ซ่อมไปซ่อมไปซ่อมไป
เดี๋ยวมันกำลังมา
มันไปนะ
ห้าได้เล่นดีอ่ะ
ไอ้มันเห็นมันเห็นมันเห็นใครอะ
ได้เล่นดี แดงด้วยอ่ะ
เออ
ในชุดแดงด้วยอะโคตรน่ากลัวเลย
ให้ไปช่วยไหม
ก็น่ากลัวเลย
ใครโดนอะ
โคตรโหดโคตรอันตรายอ๋อโดนแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คำว่าได้เล่นดีนี่มาจาก มาจาก FiveM ปะ โลเพ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> โกโก้กลัว
ทำไมจานคิดอย่างนั้นนะ
อืมไม่รู้อ่ะเพราะว่า คนที่รู้จักที่เขาเล่นเขาก็ชอบพูดแนวเนี้ยแบบว่า ใช่ <laughs> ใช่
อุ้ย
แล้วก็แบบ
ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ไปเล่นดีอ่ะ
ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
เชี่ย เออแบบเวลาเราพูดว่าเชี่ยเราก็เชี่ยใช่ไหมอันนี้จะแบบเชี่ย
ผมเป็นผู้เล่นที่ดี
เออ
มันเป็นเขาเรียก
เป็น
ว่า
อะไรนะ
สืบ
in
ได้เล่นดี
ชอบเขามาประมาณนั้นแหละ
character
แต่ก็
อ๋อ
in of character ใช่ไหมกัน
ไม่รู้ไม่รู้กูโดนแขวนตอนเนี้ย
อืม เห็นเขาเล่นอ่ะ
อุ้ยความแตก เอ้า ตกใจ จ้า ตีเพื่อนโดน ใครไม่ไปช่วยไหม
อะอะไรนะ
ใครไปช่วยไหม
ได้ได้ได้แล้วเมื่อข้าง
มีใครไปช่วยยัง
ใครไปช่วยไหม
หลังก็มี แล้วเนี่ยไมจีกูเองอะไมจีกูอะ
ใครอะ
มีทิงเกอร์เลอร์อ่ะ
เฮ้ยมันโดดมาดีน้องเหี้ยกูเด็ก
เอ้า ลื มตัวที
เหี้ย จะแห้งไปแล้ว
ไปคิดอะไรเพื่อนมาหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่ต้อง
ได้
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหิว
เชี่ยห่วงแต้มนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุยละไอ้จัสมา อุ้ย
โหทักษะซ่อมสูงสุด
โอ้โหล้ม
อ๋อนี่ก็จะร่อยกูอย่างเดียวเลย ปั่นเลยปั่นเลย
ไม่พลื้อนะไม่พลื้อ ใครเปิดกล้องแถวนี้วะเนี่ย กันมึงเหรอ
ไม่มีไม่มีกูปั่นตลอด
อ๋อเพื่อนนี่ว่ะซ้อมเปล่าเพื่อน
ตลอด ตามมาที่ตลอด
ถ้าไปเล่นโรเพนี้ต้องอยู่เป็นแก๊งไหม
ให้แมวเยอะ
หรือว่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
แล้วแต่ ใช่
มาคนเดียวก็เล่นคนเดียวแล้ว
อืมไปชิวๆก็ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
อืม
อาจจะลำบากนิดหนึ่ง
นิดนึง
เอ้ยกูโดนเปิด
ไม่ไม่ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูโดนเปิด
เพื่อนเพื่อนขอแต้มพี่ขอถือว่าพี่ขอน้องไดฮาร์ดไปกดเลยนะ
<laughs>
เอาเอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้โหเออ กะไดฮาร์ดไปอุ้มซะแล้ว
โดนอีกแล้วโดนอีกแล ว
ไหวชิวไหวชิวโอเค
ไหวชิวแล้วเฟส2แล้วนะ ไม่ชิวแล้วนะ
ชิวชิว
ปล่อยชิล ไม่ชิลไม่ชิลเขาเล่นเป็นนะเล่นเก่งด้วย
อย่าแซมแลมเดี๋ยวสมอแดก
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็อย่าแซมแลมไง
ฮะ
อย่าแซมแนมก็อย่าเสนอเงือก
ก็แซมแลมอ่ะ
ฮะ อย่ายิ้มอย่างเงี้ยเหรอ
อย่า
เยอะเยอะเยอะ อยู่ไหนอะน้อง
อยู่บ้าน
ไม่เห็นเหมือนกันนะ
เฮ้เอ็งอยู่ไหนอะ คือ
จะวิ่งหารูนก่อน
เฮ้ยโดนดิเดี๋ยวโอ้โห มันดังอยู่แถวนี้ มันดังอยู่แถวนี้
ตัวฟรีวะเนี่ย ตัวฟรีป่ะน้อง
โอ้โอ้โอ้
อย่าฮือ
เดี๋ยวตัวฟรีเอาเปล่า
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยที่เดิมแล้วเนี่ย
ที่เดิมเลย
ที่เดิมของใครหลายคน
คนที่เขาไม่รัก
เฮ้ยตกใจหมด
ที่เดิมเลยที่เดิมเลยที่เดิมจริง
ที่เดิมเหรอที่เดิมเหรอ ตัวใครตัวมันเด้ออย่างเงี้ยไปละ
เฮ้ยใครเห็นนะน่ะใครแอบตรงนั้นน่ะ
ไปอยู่มาจีกำลังไป เอ้ยโอ้โหชุดแดงเฮ้ยมันกำลังตามกู
ไม่ตามไม่ตามอยู่กับกูเนี่ย เนี่ยมายืนเฝ้าเลยเนี่ย
ดูดิแม่งไม่กล้าเล่นมันไม่กล้าเล่นกับกูอะคิดดูดิ
แล้ว มันให้กูเฟส2
เงี้ยว
เฮ้ยมัน3บิง
เงี้ยว
ใช่ก็บอกแล้วว่าซาบิง
สี่บิงยังได้อ่ะสี่บิงยังได้อ่ะอย่างเงี้ย
อ่าไม่เห็น สีบิงนี่โปรเกิน
4บิงนี่พี่แป้งแล้วนะ
สี่บิง เฮ้ยกลัวกลัวไปแล้ว กลัวกลัวเฮ้ย
โอ้ตัวฟรี ไม่ซ่อมเครื่องให้เสร็จก่อนค่อยลมว่า
แล้วมึงโดนแขวนทำไมวะถ้าถามจริงเลย
กูพยายามซ่อมเครื่อง
โอ้โห อืม
กูพยายามซ่อมเครื่องให้เสร็จ
อยู่บนนั้นไปก่อนได้ไหม
โคตรไหวโคตรชิวอะ
เอาแล้วมากลับมาหากูอีกอะอะไรวะ โคตรชิวชีวิตโคตรชิว
ได้เล่นแล้วเหรอ
ชีวิตโคตรชิวไอ้กูโดนดึงหลังเอ้า
เจอรูนละ
เอ้าตัวฟรีตัวฟรีมา
ได้ทีนะเอาคืนนะไอสัตว์ มันไปหามึงแล้ว
มาอยากเล่น
รอแป๊บนะรอแป๊บรอแป๊บ
จะไปแล้วกูเล่น นะครับพี่
เดี๋ยวรอดึงให้เดี๋ยวรอดึงให้เดี๋ยวรอดึงให้แต่ขอแกะโทเทมก่อน โหด่านนี้โทเทม
เฮ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัว โคตรแก่โคตรอันตรายว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้โหโดนคนละสองกันหมดแล้วเนี่ย ซ่อม
ก่อนตายก็ขอแกะโทเทมก่อนนะ นี่ไง
ไอ้การมันตามหามันนะ
อยู่หลังกู อยู่หลังกูอยู่หลังกูอยู่หลังกู
เฮ้ยชิปหายแล้ว
เนี่ย
ไปก่อนไปก่อน
โคลาโกกัว เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหเกินไปป่ะน้อง
เอ้าตายแล้วเหรอ
ย
ไวอ่ะ
เอัอ
งมันตามล่าพวกมึง มันไปแล้วมันตามล่า
มา
มันตามคนปั่นเครื่อง
มาดี
มันทำอะไรอ่ะอ๋อมันกลัวแทงหลัง
ขอแค่สัมผัสขอแค่สัมผัส
ได้ไป
ขอแค่สัมผัสเลย
เออไปเองมาจี
อุ้มกูดีอุ้มกูดีกูไม่มีแทงหลังด้วย
ไม่ไปอ่ะกลัว
<laughs> อุ้มดีน้องอุ้มดี
ไปแล้ว
เอิ้นว้าไปแล้วว้าไปแล้วน้อง มาเลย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  โคลาโคโค เอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จ
เอออยู่นิ่งๆดีน้อง
ได้ได้ได้
เอาให้เสร็จกูบอกเอาให้เสร็จ
ไม่เสร็จละเพื่อน
ไปโทเทมดีไม่ไปโทเทมเรา
โอ้โหทางตันแม่ง
เอ้าออกทางไหนวะเนี่ย
เอาดิเอาดิ เพื่อนแตก
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปตามแล้วนะ
เดี๋ยวไปแอบชั้นใต้ดินดีกว่าไปแอบเบ็ดไหมเนี่ย
เออไอ้เหี้ยหลบตู้ดีกว่าไป
ไหนน้อง
มุดรู
มุสลู
เฮ้ยมีตู้สองอันพอดีวะมึงวัดใจปะ
ไหนไหนไหนไปดิตรงไหนตรงไหน
เนี่ยล้างบ้านเนี่ย สองตู้พอดีเลย
อ่า กูตู้นี้แล้วกัน
ออกมากัน เดี๋ยวอีกาขึ้น พี่ว่ามันจะทนนานได้แค่ไหนวะ
กูเดี๋ยว
ไม่เล่นดีกว่าวะแม่งไม่กลัว
มันนั่ง กูเดี๋ยวมันนั่งดูทวิตรอ
เฮ้ยใครปั่นตรงนี้
ไม่เหรอ เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
รู้ดิเคยทำมาแล้ว
เจ๊ไปทำด้วยมึงเคยเล่น killer ด้วยวะ
ไม่เคยทำ killer อยู่อะ killer ทนได้ไหมอะ
หันแล้วไอ้ชอ
กดออกไปเลย
เช แซมแรมว่ะมึงอะ
อย่าสมอลได้ดิ
จะตายแล้วนะรีบปั่นรีบปั่นรีบปั่น
ไปดูครับ
สวยน่ารักสวยน่ารักสวยน่ารัก
เอ้ย มีไหนวะ
เออหรือมันมีโทเทมไฟอ่ะปั่นไม่เสร็จสักที
มึงคิดไปเองมึงกลัวไปเองอะ99แล้วตอนนี้99แล้ว เอ้ยบิงขึ้นมาอุ้มหลังกูปะเนี่ยเฮียทำไมมองกูนานจังเลย กลัว
ไอ้แมวเด้งอ่ะเนี่ย แมวเด้งปะน่ะ
โอ้เกินไปน้อง
เอ้าไอ้การมึงปั่นเหรอ
ป่านนี้เอ้ยกุญแจ
มัน
สีม่วงด้วยเหรอ
มีคิงเกอร์เลอร์อะ
เชี่ยกูดูมึงแอบตู้กูไอ้เชี่ยกูแอบตู้ไปเฮ้ย
คืออะไร
เชี่ยนี่เดนลิม
โอ้โห เอ้าตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยปั่นทำไมวะ
เกลียดเสียงตายละหรอ <chuckles>
เอ้าตายแล้วเหรอโคตรไวเลย
เอ้าตายแล้วเหรอ
เอาล่ะเรามาแข่งกันซ่อนแอบไหม <laughs>
เอาไม่น่าออกตู้เลยเอ้ย เจอตู้
โคตรชิลอะนั่งนั่งดูคนเอาชีวิตรอดชิวๆอะ
มีช็อตนี้เลย
ดู
เอ้าชิบหาย
อืมช็อตไหนอะช็อตไหนอะช็อตนี้ช็อตไหนวะ
มาเด้น้องเอาพี่เปล่า เอาตรงนี้โคตรเนียนนะกูบอกเลย นะฮะเรียบร้อย มันเปิดตู้เช็คกันน่ะ
ตายเร็ววะ
ชุดโคตรเนียนนะกูบอกเลย ถ้าเห็นก็เกินไปอ่ะ
มึงเอาสมดุลมาด้วยเหรอ
จานทำอะไรอยู่อ่ะ
เจอเนื้อตาไฟแน่บอกเลยเกมเนี้ย เนื้อตาแดงก่ำอ่ะ
เอาไอสัตว์
<laughs>
เฮ้ย
<chuckles> ตกใจตกใจตกใจ
เฮ้ย
sorry นะ sorry ตกใจตกใจ
โอ้โหตาแดงก่ำว่ะ จานเพิ่งตาแดงก่ำแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
หัวโยกเลยเนี่ย
มีสมดุลกูโดดลงนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย
อืม
เฟลเครื่องชิวๆอุ้ยเนี่ย
ชิวชิว
โคตรโคตรโหดอ่ะ
killer อะ
นี่
นี่หึงไม่ทันจะเข้าตู้ <chuckles> ตายละตายละเข้าตู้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 ไปเข้าตู้ไปตายแล้ว
ชิว
เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ครับ
คิวเกิร์
เข้าอยู่ครับ
เข้าอะไรแล้ว
โคตรชิว
เอ้า
เข้าปลอมเกิน
ไอ้เนี่ยมึงเลือกเข้าตู้ตู้เลยนี่
ไหวชิว เออว่ารอดชัวร์
รอดที่ไหนไม่มี
<chuckles>
ไม่รู้ซะแล้ว
ทางรอด มีเสียงเนี้ยมีเสียงเนี้ย
กูเล่นมาร้อยกว่าชั่วโมง
เอาไปหนึ่งหัว เนี่ยเข้าหลังเนี่ยเข้าหลังเนี่ยจังหวะนี้
ไอ้หลุมเนี่ยกูเห็นหลุมแล้วเนี่ยดูดิ
ไหนไหน
น่ะเจอหลุมละเจอหลุมละ
ตบมึงเปล่า ตบมึงเอาเปล่า
เจอหลุมละเจอหลุมละน่ะไอ้ยังมันไม่เห็นกูแล้วดูดิ น่ะ ชีวิตโคตรชิล
มันเล่นไปงั้นแหละมันเล่นไปงั้นแหละ
โอ้ยเกิดไปว่าน้อง
ก็ชิวอ่ะ
เฮฟ
ทำไมพี่ชิวจังครับ
เฮฟโอ้ ปล่อยพี่ไปเถอะน้อง เออ
โอ้
ไม่เป็นไรแต้มเป็นหมื่นแล้ว
เจ็ด
killer น่ารัก
แม่ไม่อยู่แปะแปะไม่อยู่